เมื่อก่อนนี้คือปวดเข่าหัวเข่าเสื่อมอะครับประมาณข้อเข่าเสื่อมแล้ว
สี่ชุดได้แล้ว
เบาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วถ้าสำหรับบัง
ตอน ตอนนี้ไม่มีแล้วไม่มีไม่มีอาการของการเจ็บเข่าไม่มีแล้วเดินไกลได้เยอะขึ้นสามารถวิ่งได้แล้ว
ว้าว วิ่งได้แล้วสวัสดีค่ะวันนี้นะคะใบไผ่ก็อยู่กับบางสมชายนะคะที่มีอาการนะคะเข่าเสื่อมงอเข่าไม่ได้เดินไกลไม่ได้ยิ่งเดินยิ่งปวดนั่งพับเพียบไม่ได้นะคะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์บังกันเลยดีกว่าค่ะว่าเขามีอาการดีขึ้นได้อย่างไรนะคะก่อนอื่นเลยก็สวัสดีค่ะบัง
สวัสดีครับ
อยากให้บังเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเมื่อก่อนบังปวดแบบไหนบ้างคะ
เวลานั่ง นั่งราบไม่ได้
นั่งราบไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็งอขา
พับเพียบได้ไหมคะนั่งพับเพียบก็ไม่ได้ใช่ไหม
นั่งพับเพียบก็ไม่ได้เพราะว่าเวลาลุกขึ้นมามันจะทำให้เสียดเข่ามาก
โอ้ แล้วเวลาเดินเนี่ยถึงขั้นเดินโยกเยกแล้วหรือยังคะ
ใช่บางทีเดินอ่ะเวลาเดิน นานๆบางทีมันจะมีเข่าเรียกเข่าลั่น
เขาลั่นอ๋อมีแล้ว
พอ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 มันลั่นปุ๊บเนี่ยเราเหมือนเราเหมือนไฟช็อตอ่ะ
อืมแล้วบะ
เหมือนจะนั่งลงไปเลย
เขาเรียกเหมือนกล้ามเนื้อขาอ่อนแรงนึกออกว่าพอเวลาเราเป็นหนักๆอะค่ะเราสาม
ใช่ใช่ครับ มันกระตุกอ่ะเหมือนมันกระตุกแบบนั้น
เหมือนเราทรงตัวไม่อยู่เราก็สามารถ
ล้มได้เลยใช่ใช่
ล้มได้เลยนะคะถือว่าอันตรายมากแล้วบังเป็นมานานหรือยังคะเนี่ย
ประมาณสองปีสามปีได้
สองปีสามปีนะคะแล้วบังรักษาแบบไหนอยู่คะเมื่อก่อน
ใช่ใช่ ตอนนั้นก็คือเอ่อใช้ไปโรงพยาบาล
ทานยา
หาหมอใช่ครับหาหมอแล้วก็
อ๋อ
ก็กินยามาตลอดอ่ะเป็นปีอ่ะมันก็ไม่หาย
อืม ไม่หายใช่ไหมคะ
คือคือเพราะอาจารย์ไปรักษาก็ที่โรงพยาบาลนะครับหมอก็ให้ยามาก็มีแต่ยาพวกแก้ข้อเอ่ออักเสบคลายกล้ามเนื้อ
อืม อืม
กินเข้าไปก็ ไม่มีประโยชน์เลย มันก็ไม่หาย
ค่ะ ก็ไม่หายนะคะกินยาก็ไม่หายแล้วมีทำกายภาพร่วมไหม
ครับ แล้ว
หรือยัง
ก็มีมีบ้างแต่มันก็ไม่ดีขึ้นแล้วก็มีก็มีกินอะไรนะคอลลาเจน
อ๋อทั้งกินยา อ๋อกินคอลลาเจน
คอลลาเจนก็กินประมาณ ได้สามกระปุก
สามกระปุกแล้วก็รู้สึกว่าเบาขึ้นไหม
มันมันก็ดีขึ้นพักหนึ่งบางทีพอเวลาเรานานๆอ้าวมันก็เหมือนเป็นอีกแล้ว
อ๋อหลังจากนั้นนะคะบังก็ได้มาเจอสารสกัดเฉพาะทางเป็นสองกระปุกนี้นะคะบังทานยังไงแล้วการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
เออ ใช่ครับ เอ่อทานไปชุดแรกเลยกระปุกแรก
ชุดแรกก็คือคู่นี้เลยเนาะบังเนาะเป็นยังไงบ้างอาการ
ใช่ครับก็ เอ่อเดือนแรกก็คือมันก็ดีขึ้น
ดีขึ้นตั้งแต่เดือนแรกเลย
ไม่มีอาใช่ไม่มีอาการของการเจ็บเข่าเลย
โอ้แล้วเดินไกลได้ไหมคะเดินไกลดีขึ้นไหม
ใช่มันตั้งแต่เดือน ชุดแรก เดินไกลก็เดินได้ไกลขึ้นมากขึ้น
เมื่อก่อนบังยืนแบบนี้ไม่ได้เลยใช่ไหมยืนแบบนี้
ไม่เดินยืนนานๆไม่ได้เลย
โอ้แต่ตอนนี้ยืนได้แล้วนะคะ
มัน กระตุกใช่ครับแล้ว
แล้วบังเป็นยังไงบ้างบังทานไปกี่ชุดแล้วคะถึงแบบตอนเนี้ย
ตอนเนี้ยนะ สี่ชุดได้แล้วได้เข้าชุดได้สี่แล้วอ่ะ
สี่ชุด เอออาการเป็นยังไงบ้างบังอ่ะว่าเบาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วถ้าสำหรับบัง
ตอนตอน ตอนนี้ไม่มีแล้วไม่มีไม่มีอาการของการเจ็บเข่าไม่มีแล้วเดินไกลได้เยอะขึ้นสามารถวิ่งได้แล้ว
ว้าว วิ่งได้แล้วทุกคน
เพราะว่าไอตอนที่เป็นเข่าเสื่อมตอนนั้นน่ะแรกๆอ่ะหมอห้ามวิ่งเลยนะ
โอ้
ให้เดินใช้เดินเอาจะออกกำลัง เวลาเราทำกายภาพอ่ะมันจะใช้เดินเอาเขาบอกไม่ให้วิ่ง
อืม แต่ตอนนี้
ไม่งั้นก็ปั่นจักรยานได้แต่ถ้าวิ่งอ่ะไม่ได้เลย
โอ้ ตอนนี้นะคะทุกคนบังวิ่งได้แล้วนะคะทานไปเพียงแค่สี่ชุดเท่านั้นเนาะก็ประมาณสี่เดือนเนาะบังเนาะ
ครับใช่ครับ
ถ้าโดยรวมนี้เบาเบาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะบัง
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์สี่เดือนร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้แล้วแต่ว่า ใช่
บังไม่ได้เป็นหน้าม้าให้หนูใช่ไหม
ไม่ใช่
ทานจริงใช่ไหมคะ
ทานจริงครับ
ทานจริงใช้จริงนะคะ
ใช่ครับ
อยากให้บังฝากถึงเขาเรียกว่าคนที่ป่วยเนี่ยค่ะ คนที่เป็นเข่าเสื่อมหน่อยค่ะบังเดี๋ยวพาไปตัดเอง
สำ สำหรับใครที่เป็นอยู่ที่เป็นข้อเข่าเสื่อมเหมือนผมเนี่ยหรือว่าหมอนรองกระดูกเสื่อมอ่ะ ก็ขอให้มั่นใจใน
สารสกัดสอง
สารสกัดสองตัวนี้
อืม
ผม รับประกันได้เลยว่ามัน มันหายแน่นอน
อ่านะคะก็
ดีกว่าไปกินยา
อ้าวโหขอบคุณมากมากเลยค่ะสำหรับคนไหนนะคะที่มีอาการเหมือนบังสมชายนะคะ สามารถทักใน inbox ได้เลยค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่เฉพาะทางนะคะ คอยให้คำปรึกษาอยู่ค่ะ